สวัสดีครับผม โอเค อยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อ ใครที่อยากได้กีตาร์เอาไว้เล่นในวงเล่า หรือจะซื้อให้ลูกๆหลานๆเอาไว้เริ่มฝึกซ้อมหรือเอาไว้เล่น ตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้จะเป็น Maruha ผมขายตั้งแต่ตั้งแต่อยู่พันทิปแล้วแหละ แบรนด์นี้นานมากเลย ไม่ไม่เคยหลุดมา <laughs> เพิ่งจะได้มาหลายปีเลย สวย เป็นทรง OM นะครับผม หรืออีกอีกท่านก็จะเรียกว่าเป็นทรงอะไรพวกอะไรนะ Triple O หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเรียกเรียกเรียกผิดหรือเปล่านะ ทรงมันจะอ้วนๆทุ้มๆมันจริงๆมันก็คล้ายๆพวกทรง OM นั่นแหละ แต่ว่ามันทำมาค่อนข้างที่จะทุ้มๆสวยสวยขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นิ้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น F เก้าสิบ Made in Japan ใครอยากได้กีตาร์ Japan สวยๆเอาไว้เล่น เอาไว้เล่นในวงเล่า <laughs> ก็ได้ราคามันไม่สูงมาก แล้วก็เสียงก็ดีใช้ได้อยู่ คือกีตาร์ญี่ปุ่นมันทำออกมาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้ว ผมเองก็ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค อ่าแจ๋ว เสียงเปิดดี โอเค ตัวนี้ใครที่อยากจะเอาไปเล่นก็สนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย ตัวนี้ผมให้ไปในราคา สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย Made in Japan นะครับ สภาพสวย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อน ลืมลืมลืมอ่ะไล่จากหัวเลยแล้วกัน นี่โลโก้ แล้วก็ผมลูกบิดจะเป็นลูกบิดคลาสสิกสวยมากนะครับผม คออ่ามันก็จะมีตำหนิตรงเนี้ย มันติดอะไรมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นิดเดียวนิดเดียว อ่า นะครับผมคอสวยมากเลยนี่เป็นมะฮอกกานีตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นมะฮอกกานีเหมือนกันสภาพค่อนข้างที่จะสวยลูกค้าไปเช็คอีกทีก็ได้นะครับผมมันมีพวกเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย อ่าเนี่ยนะเห็นไหมนิดเดียวจริงๆอย่าอย่าไปซีเรียสมัน สภาพสวยสภาพดีนะครับผมเป็นเคลือบซาตินโอ้ยไม้มะฮอกกานีสวยมาก สองพันห้าร้อย Made in Japan ได้สภาพนี้ถือว่าโอเคนะ นะครับผมจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าต้นทุนมาเท่าไหร่ <laughs> แต่ผมก็เลยมันรุ่นเบอร์ใหญ่ๆอ่ะพวกเบอร์พวก Yamaha Morris ตัวแพงๆอ่ะผมจะขายไปเกือบจะหมดแล้วพวกนี้มันก็จะเป็นพวกอีกเกรดหนึ่งสำหรับคนที่มีงบน้อยๆแต่ก็อยากได้งานญี่ปุ่นสวยๆเอาไว้เล่นก็โอเคเลยนะไม่รู้ว่าขายขาดทุนหรือเปล่า <laughs> ผมไม่รู้โอเคข้างหน้าจะเคลือบซาติน นี่สวยเลยนะครับผมสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบครับผมกำลังดี ทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายคอเล็กโอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ท่านใดสนใจก็ปิดก่อนได้เลยนะครับผมสวยมากเป็นทรง OM ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำแต่ค่าส่งสองร้อยห้าสิบส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยแต่จริงๆอ่ะผมอยากให้โอนเต็มมากกว่ากว่าจะได้ตังค์กับขนส่งช้ามาก <laughs> บางทีหมุนเงินไม่ทันโอเคไม่เป็นไรเอาที่ลูกค้าสะดวกแล้วกันผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนกับพร้อมโอนมัดจำนะครับผมสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยฝากด้วยนะครับผม F เก้าสิบ Made in Japan สวยมากตัวนี้อ่าขอบคุณมากครับ